เรียกเรียกหาไขไขควง
อืม เออนี่แล้วสว่านจะเร็วนะครับ โอ้มัน ลึกมากเนี่ย แตกลึกมาก นี่ครับส่ง power amp
อ่าได้ ได้ ไหม
แอมป์ TEAM สี่ channel
มา
อ่ายกมาเลยครับ เออ นี่ เบาๆเลย
อันกลางใช่ไหมกลาง ได้ไหม
เฮ้ย
ได้โอ้ย
มาตามเจ้าของมา
ใจเย็นใจเย็นที่เปิดให้ฟังอยู่โอ้
ตามพวกมึงกันนั่นแหละ
ติดนะ
ชนไหม
ติดชน เดี๋ยวนอน
ง่ายครับสายไฟ
ทำไฟไฟ ทำไฟไฟเองกันนี่แน่นี้
อ่าโอเค
เอา ไหนนอนกัน
นอนเลยกันเลยดิ
นอนเลย
เอานอนเลยครับ
ไม่ไม่เดี๋ยวโอ้ต้องถนอมหน่อย
อืม วันแรกก็งี้แหละ
วันแรกก็อย่างนี้แหละ นี่ ไหนน่ะน็อตมาเลยแทน
ไล่ไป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 ไอ้ป้าไปด้วย
เดี๋ยวนน็อตนะพ่อ
เปิดใหม่
น็อตน็อตนู่นนะนู่นนะน็อตในกล่อง
ไขควงครับก็
ไหน
นี่คันคันออกเลยครับ
พวกอันนั้นมันต้องใช้อันนั้น
น็อตดำนี่น็อตดำนี่
อันนั้นใช้สกรู
น็อตดำ ตะกู
น็อตอันเดียวได้วัดได้ไหม
อันนี้ก็สี่แน่นครับเตียงกลางครับ
น็อตดำน็อตดำ
นี่
ยังหางบไม่ได้เลยนี่อยากได้
อยากได้อะไรอีกครับ
อยากได้เบสเนี่ยอีกแปดดอกอ่ะยี่สิบสี่
อยากได้ตู้อีก
ครับฝั่งละสิบสองนะครับ เอาที่สอง้
โอ สิบแปดนิ้วดังแรงไหมครับ
โอ้ แรงครับตัวนี้ แจ่มเลยแจ่มเลย
<laughs> เออมันแรงอยู่แล้ว นี่
เทียบชีวิตได้เลย
นี่ครับป้ามาดู เอฟ ยี่สิบเอ็ดได้เลย
ใช่
นี่
มันก็น่าจะเอายาวนี่โอ้
ตู้ที่เราไป demo
พอกูได้
ตอน
นั่ง
อ่าปีแรกนะฮะ
เออสั่นวันนี้จีไปหาตั้งหลายพัน
นี่เลย แรงครับแรง
ใส่ไปต้นน่ะต้องนวดนวดนั่นเลยตะกู นวดอันนี้วัดแบบนี้เดี๋ยวไปเอา
เดี๋ยวเราใส่แอมป์ก่อน
ไม่ดูอะไร
แล้วถ่ายรูปกัน